กล่องทิชชู่จากเศษกระดาษ โครงงาน IS เรื่องกล่องทิชชู่จากเศษกระดาษ รายวิชา IS สองศูนย์สองศูนย์สาม ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สามทับหนึ่ง นำเสนอโดย เด็กหญิงกันติชา ลีนาถ เด็กหญิงทัศพร สุขัน เด็กหญิงสาลินทิพย์ แก้วเกิดมี และเด็กหญิง Sasiphim Thasako เสนอโดย คุณครูปาริชาติ ตาสว่าง โรงเรียนโนนสูงพิทยาคาร อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี
ปัญหา เนื่องจากมีวัสดุเหลือใช้มากมายที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ วัสดุบางอย่างยังมีสภาพที่ดีอยู่ ผู้จัดจึงคิดค้นสิ่งประดิษฐ์ขึ้นมา คือ กล่องทิชชู่จากวัสดุเหลือใช้ เพื่อให้เกิดความสะดวกสบายและไม่ยุ่งยากในการใช้ทิชชู่ เห็นคุณค่าและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีความคิดสร้างสรรค์เป็นของตัวเองและสามัคคีในหมู่คณะ ความเป็นมา กระดาษทิชชู่เป็นกระดาษอเนกประสงค์ที่รองรับความต้องการในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นการเช็ด เก็บ ซับ ห่อ หรือทำความสะอาดพื้นผิวต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันที่มีความจำเป็น แต่ข้อเสียคือสิ่งสกปรกต่างๆนั้นสามารถทำให้ทิชชู่ของเราสกปรกได้ ไม่สามารถป้องกันของเหลวต่างๆซึมเข้ามาในทิชชู่ จึงมีการประดิษฐ์กล่องทิชชู่ขึ้นมาเพื่อให้เกิดความสบายใจ
วัตถุประสงค์กิจกรรม หนึ่ง เพื่อนำสิ่งของวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์ให้เกิดความแปลกใหม่ สอง ความรู้ความเข้าใจในการสร้างสรรค์กล่องทิชชู่ สาม ฝึกฝนการทำงานแบบหมู่คณะและรู้จักการวางแผนในการทำงาน สี่ เพื่อสามารถสร้างรายได้ อุปกรณ์ในการทำ หนึ่ง กล่องทิชชู่พลาสติก สอง เศษกระดาษ สาม ภาชนะต่างๆ สี่ กระดาษทิชชู่ ห้า กาว หก สีโปสเตอร์ พู่กันและจานสี
วิธีการทำงาน หนึ่ง เตรียมภาชนะผสมกาวและน้ำ นำเศษกระดาษหรือกระดาษที่ไม่ได้ใช้แล้วมาผสมกัน แนะนำให้เป็นกระดาษที่สภาพดีอยู่เพื่อเป็นฐานชั้นแรก ทิชชู่ ขยำให้เข้ากัน และผสมกับกาว สาม เมื่อขยำเข้ากันได้ที่แล้ว นำไปติดที่กล่องกระดาษทิชชู่และรอให้แห้ง ขั้นตอนสุดท้าย ระบายสีตามความชอบ ตกแต่งให้สวยงาม